ต้องทำอย่างไรจึงจะทำให้ศัตรูหมดโอกาสป้องกันตัวจากการโจมตีของเคสพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเทคนิคลับนี้จะทำให้การใช้เคสตัวเดียวเก็บ 9 ตัว ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งในเกม Shadow Fight Arena นะฮะ ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมามีคนเข้ามาคอมเมนต์ในช่องผมเยอะมากเลยนะครับ ว่าอยากให้ทำคลิปใช้เทคนิคการเล่นเคสนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จัดให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ และเนื่องจากว่าผมเป็นนักแข่งระดับจักรวาลใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแบบว่าความโหดของผมก็แบบระดับจักรวาลน่ะ ก็เพื่อไม่ให้โหดเกินไปนะครับ ผมก็จะเข้าไปปลดอาวุธของเคสก่อนนะฮะ เพราะว่าอาวุธตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมใส่ไว้นะฮะ จะทำให้เคสเนี่ยมีโอกาสโจมตีแรงขึ้นอีกนะครับ ก็ปลดออกครับ เดี๋ยวมันจะเทพเกินฮะ แล้วก็ต้องปลด skin ด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบคนเห็น skin โหด skin เท่อะจะเกิดการกลัว เดี๋ยวจะหนีออกก่อนที่จะได้เล่นกับผมนะครับ ว่าแล้วเราก็มาเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะท่านผู้ชม ทีมแรกมาแล้วครับ โอ้โห ทีมแรกมานี่โหดเลยนะฮะ level 12 ถึง 2 ตัวเลยนะ ซึ่งเป็น level ที่เท่ากับเคสของผมเลยนะครับ level ของผมก็ 12 เหมือนกันนะฮะโอ้ยจะรอดไหมฮะ โอ้โห ตัวแรกนินจาครับมาครับ นินจานี่เราต้องพยายาม burn mana นินจาไปให้เยอะที่สุดนะฮะ เพราะว่าเพื่อที่บอกว่าจะให้นินจามันไม่สามารถมี ulti หรือว่าท่าเงาใช้กับเรานะครับ มาครับโดนเตะฮะ เพราะถ้าเกิดว่านินจามีท่าเงานี้แบบโดน combo ยาวไม่เป็นผลดีกับเรานะครับ โอ้โห มาก่อนมาถึงผมโดนกันครับ ไปครับ 1 2 3แล้วโอ้โหผมกะว่าจะถอยหลบแล้วฟันสวนนะฮะ แต่ว่าผิดจังหวะไปครับ โอเคครับ ได้อยู่ครับ burn มาฮะ burn มาฮะ burn mana มาครับ แล้วนี่ครับ ต่อด้วยท่าเงาครับ ก็การใช้ท่าเงานี่นะครับ การใช้ท่าเงาถ้าเกิดว่าเราใช้ท่าเงาอยู่ใกล้ๆโดนเนี่ย ให้เราต่อ combo ด้วยท่าฟันแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่าเงาโดนในระยะไกลนะ ให้เราเปลี่ยนเป็นการใช้ท่ายิงปืนในการต่อ combo นะครับ ซึ่งเราจะ set up โดยการเวลาเราใช้ท่าเงาเสร็จปุ๊บเราจะเดินหน้าไปนิดนึงนะฮะ แล้วค่อยยิงปืนนะครับศัตรูจะลุกมาโดนลูกกระสุนปืนของเราพอดีนะฮะ ไปแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวต่อมาครับ Mirror Match ครับ เป็นเคสครับหัว level เท่าผมนะ หาจังหวะครับ โอเคครับ เบ้าอย่างนี้ ไปครับ 1 2 3 ครับ โอ้โห แต่ว่าผมจะฟันล่างต่อนะฮะ แต่โดนครับ เพราะว่าท่ามัน start up เร็วกว่าครับ ไปครับ มาดิเอ้ยยังไงอ่ะยังไงอ่ะ ทอมบอยเหรอทอมบอยเหมือนกันเหรอทอมบอยเหมือนกันเหรอนี่สายดูดนะจ๊ะเดี๋ยวดูด เอามาหน้ามาให้ผมดูดหน่อยเอ้ยเขาเรียกว่า Shadow Energy ใช่ไหม ขอดูดหน่อยสิจ๊ะ ขอดูดหน่อยขอดูดหน่อย ย่อหลบดิครับรออะไรอะครับยิงมาอย่างนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมโดนดูดคืนครับเฮ้ยดูดคืนกว่านี่ไงนี่ไง ติดมุมครับไม่ดีครับอย่างนี้ฟันไปครับแล้ว frame trap ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับวิธีการฟันที่ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถกันเราได้นะฮะคือปกติการฟันปกติอ่ะเราจะฟันไป1 2 3ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูกันได้นะครับแล้วเราอยู่ในระยะใกล้นะให้เราฟัน1 2แล้วกดเดินหน้าฟันนะครับมันจะเป็นการฟัน1 2แล้วทุ่มนะฮะเปิดมาท่าเงาไปก่อนครับ นะฮะแต่ว่าไม่ควรใช้บ่อยนะครับพวกนี่ครับนี่ครับอีกทีนึงครับนี่ครับนี่นะครับที่ผมบอกเทคนิคเมื่อกี้นะฮะฟัน1 2แล้วกดเดินหน้าฟันครับ จะทำให้ศัตรูหมดโอกาสการจบหมดโอกาสการบล็อกการโจมตีของเราเลยนะฮะ ยกเว้นว่าศัตรูจะรู้ครับว่าเราใช้ท่านี้แล้วก็ใช้ท่า start up ที่ไวกว่าของเราสวนออกมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ไม่บ่อยนะฮะศัตรูจะไม่ค่อยทันครับนี่ครับและนี่ครับที่ผมบอกครับวิธีการต่อท่าเงาครับโอ้โหเทคนิคของเคสนี้เยอะมากจริงนะคือแบบผมพูดเทคนิคผมยังไม่ได้เล่นมุกเลยอะจบแล้วอะโอ้โหทีมแรกอะโอ้คือมันโหดเกินนะครับจะยังไงอะครับก็เอาไปต่อแล้วกันนะครับ ทีนี้มาทีมที่2ครับทีมที่2โอเคครับเจอผู้เล่นระดับ 6,000 กว่าคะแนนนะฮะถือว่าไม่หมูนะผู้เล่นระดับนี้เพราะว่า skill play ต้องระดับหนึ่งนะครับตัวแรกมิดไนท์ฮะโหตัวแรกนี้ต้องระวังมันวิบวับหลบเราครับเพราะว่าเคสนี้เป็นตัวที่ start up ท่าฟันไม่ค่อยเร็วนะครับอาจจะสวนไปแล้วอาจจะโดนวิบวับหลบนะครับนี่ครับเอาโดนก่อนครับแล้วฟันล่างครับนี่ครับ ถ้าฟัน1 2นะฮะเราจะ ใช้ท่าเดินหน้าฟันต่อหมายถึงท่าฟันปกตินะครับที่เรากดไปแค่2ทีอ่ะ อาจจะใช้ท่าเดินหน้าฟันต่อเพื่อทุ่มหรือว่าใช้ท่านั่งฟันต่อก็ได้นะครับหรือว่าจะฟัน1 2 3ไปเลยนะครับให้สลับกันนะครับศัตรูจะได้สับสนนะครับว่าเราจะใช้ท่าอะไรบ้างนะฮะนี่ฮะฟันล่างไปบ้างครับ ฟันล่างไหมครับนี่ครับ ถ้าฟันล่างของเคสนี่ศัตรูจะไม่สามารถจับทุ่มเราได้นะครับถ้าไม่เดินเข้ามาใกล้นะฮะเพราะว่าผม up skill ที่ฟันแล้วจะผลักออกไกลๆไปไว้นะฮะมาดิมาดิเฮ้ยฟันล่างไหมครับนี่ครับตีครับโอ้โหเป็นไงแรงครับ1 2 3โดนครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับทำไมมันโหดอย่างเงี้ยครับ ไม่มีคู่ต่อสู้ที่แบบทัดเทียมกับผมเลยเหรอ คือแบบไม่ใช่อะไรคือแบบผมกลัวความโหดของผมที่มีมากเกินจะแบบทำให้เพื่อนๆที่ดูอยู่นึกว่าผมเซตนะครับจริงๆผมเล่นจริงนะไปครับเริ่มมาท่าเงาเหมือนเดิมครับ ท่าเงาของเคสนี้ถือว่าเป็นท่าที่ start up ค่อนข้างไวนะฮะโอ้แล้วนี่ผม set up พลาดครับ ฟันล่างไหมฮะ อยู่ไกลไปครับอยู่ไกลไปครับเคสนี้เป็นตัวที่เหมาะกับการสู้ในระยะกลางนะครับคือใกล้ก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าถ้าฟัน start up ช้านะครับอุ้ยแต่ อุ้ยตัวนี้มันเหลี่ยมครับตัวนี้มันเหลี่ยมครับเห็นไหมครับอุ้ยต่อยาวครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมฮะอุ้ยเอาแล้วไม่ธรรมดานะครับผมบอกแล้วครับ skill play ไม่ธรรมดาจริงครับโอ้โหหนักครับชุดเดียวโอ้โห โอ้โหชุดเดียวครับไปครับได้คืนครับได้คืนครับ ได้คืนครับกระซวกไส้แล้วนี่ครับนี่ครับต่อด้วย combo ครับ ท่าเงาฮะแล้ว set up ยิงปืนครับ1 2 3นี่ฮะเห็นไหมฮะ set up ยิงปืนครับจะลุกมาโดนพอดีนะครับนี่ครับจบไปครับโอ้ย ดีนะที่ผมก็มี combo ที่หนักๆเหมือนกันนะครับไม่งั้นโอ้โหช้างเมื่อกี้แข็งนะเพื่อนๆเห็นการ reset การ combo ของเขาไหมโอ้ มาคัสนี้ก็เช่นกันนะฮะต้องพยายาม burn ไว้นะครับอย่าให้มาคัสได้มีท่าเงานะฮะ burn ไปครับโอ้โหแต่ว่าโดนหายตัวฟันครับ โดนวิบวับฟันอย่างนี้ฮะดิจิตอลครับโดนดิจิตอลครับทำไมดิจิตอลเหรอ หาจังหวะครับอะไรอะไรนี่อะไรเยอะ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 นี่ไงแล้ว นี่ครับฟันหนักไปครับ ถ้าฟันหนักนี่สามารถใช้ต่อ combo ได้นะฮะเวลาที่เราแบบอัดศัตรูกับอากาศได้นะครับโอ้โหตอนนี้มันรู้แล้วครับเห็นไหมฮะเมื่อกี้ผมจะ frame trap ครับโดนสวนด้วยท่าที่ start up ไว้ที่ผมบอกนะฮะ โดนครับแล้วนี่ครับถ้าเงาโดน นี่ครับต่อด้วยฟันแรงครับทีเดียวตายครับ combo นี้หนักมากครับคือถ้าเกิดท่าเงาโดนนะฮะแล้วเราสามารถฟันแรงต่อในช่วงที่ศัตรูเหลือพลังไม่เยอะได้เนี่ยฟันแรงทีเดียวจะตายเลยนะฮะเพราะผม up skill ไว้นะครับต่อทีมที่3ครับเหมือนเดิมครับไปครับ ก็มาดูกันนะครับว่าตานี้ผมจะสามารถเก็บ3ทีมได้ไหมนะฮะทีมต่อมาโอ้โห ไม่หมูครับอยู่ในหลัก level 10 level 11นะฮะแล้วเจอ mirror match ครับเคสเหมือนกันฮะเคสนี้ก็เหมือนทรงเป็นแบบเป็น tomboy ใช่ป่ะคือไม่ใช่ผู้ชายป่ะเพราะเสียงเขาเล็กๆนะเวลาแบบเขามาฟันเขาอะไรเงี้ย แต่คือแบบทรงก็แบบไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะผมว่าเป็น tomboy นะมาดิ tomboy เหรอ tomboy เจอ tomboy เหรอมาให้พี่ดูดหน่อยสิจ้าดูดช่วงบนแล้วทุ่มลงพื้นครับทุ่มลงพื้นแล้วดูดช่วงล่างต่อครับสายดูดครับสายดูดครับอุ้ยโดนดูดคืนครับคือว่าผมหมายถึง ดูด Shadow Energy นะครับไม่ใช่ดูดอะไรแบบอย่างนั้นนะฮะอย่าเพิ่งคิดลึกกันนะครับ ดูดช่วงล่างดูดช่วงล่างแล้วดูดช่วงโอ้ยแต่ผมโดนดูดช่วงล่างแทนครับ เอาไงฟันหลุดฟันหลุดฟันหลุดแล้วจะทุ่มครับแต่ว่าไม่ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้ฟันโดนนะครับนี่ครับฟันแรงฉับไปครับทีเดียวดับครับตอนนี้ไม่รับข้อความนะฮะขออภัยด้วยนะครับไม่ตอบข้อความนะครับเพราะว่ากำลัง crash เกมอยู่นะฮะโอ้โหตัวต่อไปครับ Monkey King นะฮะโอ้โห Monkey King นี้ก็ถือว่าเป็นตัวแพ้ทางของเคสนะเพราะว่าเรามี skill ในการดูด Shadow Energy อ่ะแล้วแบบว่าลิงมันไม่ได้ใช้ Shadow Energy อ่ะมันดูดไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าพลังของมันนะมันดูดไม่ได้อ่ะ1 2 3ไปครับฟันพลาดครับแล้วกระโดดถีบหน้าครับยอดหน้าก็ให้ครับนี่ครับไปครับแล้ว1 2 3ครับฟันโดน1 2 3ไปเลยครับไม่ต้องแทมเกมแท็บครับโอ้ตอนนี้เขากันได้นะโดนทุ่มเลยครับแหมผมน่าจะ1 2 3ไปทีนะฮะผมคิดว่าเขาจะฟันกันได้นะฮะ ก็เลยกัดจะ frame trap เลยครับ นี่ครับกดถีบไปครับ คือการ frame trap คือแบบใน Street Fighter เขาเรียกว่าเป็นการแบบฟันไปแล้วแบบถ้าศัตรูกันได้เราก็จะหลอกให้ศัตรูแบบสวนอะไรออกมานะฮะแล้วก็จะเป็นฝ่าย โดนเราโจมตีนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูใช้ท่าสวนออกมาเนี่ยเป็นท่าที่ start up ช้าหรือว่าเป็นท่าที่แบบแพ้การโจมตีของเราก็จะโดนเราโจมตีนะครับแทนที่แบบเราจะฟันปกติไปแล้วเขาจะกันได้ไงเราใช้เทคนิค frame trap ไปนะครับจะเป็นการ เปิดโอกาสที่แบบว่าจะทะลวงบล็อกหรือว่าคือเรียกว่าแบบถ้าเกิดศัตรูกันอยู่แล้วเราฟันไปเขาจะกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถหลอกล่อให้เขาเปิดการ์ดได้หรือเขาโจมตีสวนมาได้เขาก็จะเป็นฝ่ายโดนเราโจมตีเองนั่นเองนะฮะนี่คือเทคนิค frame trap นะครับตัวต่อมาช้างครับช้างแล้วฮะช้างนี่ก็แบบถ้าเจอผู้เล่นดีๆนี่ก็ combo หนักนะเมื่อกี้คือแบบว่าผมรอดมาได้เพราะ combo ผมก็หนักเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการเล่น Shadow Fight Arena นี่การ combo ต่อยาวๆได้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะฮะมาเริ่มมา1 2 3ไปก่อนครับ อะไรยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ครับยืนนิ่งให้เราตายใจครับแหมเหลี่ยมจัดจริงฮะ เหลี่ยมจัดนะฮะเหลี่ยมจัดนะ เหลี่ยมจัดนะฮะ เหลี่ยมจัดนะไปไปแล้วนี่ครับ frame trap โอ้โหแต่ว่ามันนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะที่ผมบอกว่าคนรู้ครับเขาจะใช้ท่า ที่ start up ไวในการสวนเรานะฮะนี่เขารู้แล้วครับนี่นะฮะนี่นะฮะ ไปครับรู้เหรอรู้แล้วไงรู้แล้วไง set up 1 2ครับนี่ครับยิงปืนนะ set up แล้วเขาจะลุกมาโดนพอดีเห็นไหมฮะ เป็นวิธีการต่อ combo ท่าเงานะครับ ดูและศึกษาไว้นะฮะเอาละครับเอาละครับตอนนี้ พลังใกล้หมดทั้งคู่ครับพลังใกล้หมดทั้งคู่ครับประมาทไม่ได้ครับประมาทไม่ได้ครับฉับไปครับไม่โดนครับโอ้แต่ผมอุ้ยดีครับ เกือบไปฮะเกือบไปฮะเอาละครับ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 ฟันไปทีนะฉับไม่ตายครับ อุ้ยยังไม่ตายครับยังไม่ตายครับเอ้ยผมเป็นฝ่ายโดนครับยังไงครับอุ้ยอุ้ยดีนะครับ นี่ไง yes เก็บ3ทีม9ตัวต่อเนื่องอย่างโหดเลยครับเพื่อนๆ มันก็เป็นความโหดของระดับจักรวาลนะครับก็เพื่อนๆก็คงจะรู้กันอยู่ใช่ไหมครับว่าความโหดของระดับจักรวาลเนี่ยมันเป็นของจริงครับมันไม่ใช่ของปลอม ก็เมื่อกี้เราดูการเล่นเคสในภาคปฏิบัติไปแล้วนะตอนนี้เรามาดูในภาคทฤษฎีกันบ้างดีกว่านะครับก็ในตอนนี้นะครับผมขอเริ่มที่ข้อดีของเคสก่อนนะครับก็เคสเนี่ยเป็นตัวที่มีข้อดีหรือว่ามี signature นะที่จะมีความโหดมากๆนะครับในเวลาที่ตอนใกล้ตายนะครับเพราะว่าเวลาที่เคสพลังเหลือน้อยเนี่ยเคสจะมี skill เพิ่มมานะครับคือ skill การดูดพลังนะครับไม่ใช่ดูดพลัง Shadow Energy นะครับเป็นดูดพลังชีวิตเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนช่วงท้ายของเคสเนี่ยถ้าเกิดว่าเคสไม่ได้โดนโจมตีแบบด้วย combo ยาวๆหนักๆแบบชุดเดียวตายจริงๆอ่ะถ้าเกิดผัดกันโจมตีไปผัดกันโจมตีมาอย่างเงี้ยก็จะเอาเคสลงได้ยากมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเคสโจมตีคืนได้เนี่ยเคสก็จะดูดพลังกลับมานะฮะคือเรียกว่าแบบเป็น skill ดูดพลังเหมือนจักรพรรดิเลยในช่วงท้ายเกมอ่ะนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรา up skill ท่าฟันแรงไว้อ่ะก็จะทำให้เวลาศัตรูพลังเหลือน้อยเนี่ยเคสจะสามารถฆ่าศัตรูได้โดยการฟันแรงเพียงครั้งเดียวนะฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าเมื่อกี้ ผมใช้ท่าฟันแรงแล้วศัตรูตายเลยนั่นก็คือ skill นี้เลยนะฮะและจุดเด่นของเคสอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดหลักเลยนะฮะก็คือว่าการโจมตีของเคสเนี่ยสามารถดูด Shadow Energy ได้ด้วยนะครับดังนั้น skill ติดตัวของเคส skill เนี้ยจึงทำให้เคสได้เปรียบตัวละครที่ต้องพึ่ง Shadow Energy ครับอย่างเช่นชางหรือว่าจักรพรรดิที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะฮะเพราะว่าเวลาที่จักรพรรดิยังไม่แปลงร่างเนี่ยแล้วโดนดูด Shadow Energy เรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้จักรพรรดิไม่สามารถแปลงร่างได้นั่นเองนะครับนอกจากนี้ซาร์ดมาคัสไอรอนแคทลินก็ยังเป็นตัวที่ต้องพึ่ง Shadow Energy นะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าโดนเคสดูด Shadow Energy ไปเรื่อยเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่เสียเปรียบเคสเหมือนกันนะครับส่วนข้อเสียของเคสนะครับก็คือว่าเคสเนี่ยเป็นตัวที่ start up ท่ายิงและท่าฟันค่อนข้างช้านะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการสวนศัตรูหรือว่าต้องการถีบศัตรูออกไปให้อยู่ไกลเราเนี่ยเราควรจะใช้ท่าหลังเตะเพื่อถีบศัตรูออกไปแทนการใช้ท่าฟันนะครับและด้วย character ของเคสที่ผมเล่ามานะครับเคสจึงจำเป็นต้องเล่นในสไตล์ที่รักษาระยะห่างไว้นะครับคือเราจะพยายามรักษาระยะห่างให้ศัตรูอยู่ในระยะกลางนะครับไม่ใกล้ไปและไม่ไกลไปนะครับแต่ถ้าเกิดศัตรูเข้ามาใกล้เกินเราจะใช้การถีบหรือว่าการทุ่มออกไปก็ได้นะครับซึ่งหลังจากการทุ่มเนี่ยเราสามารถต่อ combo ด้วยการใช้ท่านั่งฟันได้ด้วยนะฮะและเนื่องจากว่าเคสมี skill ติดตัวที่เป็น signature คือการดูด Shadow Energy ใช่ไหมดังนั้นตัวละครที่แบบไม่ต้องพึ่ง Shadow Energy หรือว่าไม่มี Shadow Energy อ่ะก็จะทำให้ skill ของเคสอ่ะไม่มีผลนะครับดังนั้นตัวละครที่สามารถสู้เคสได้ง่ายเนี่ยก็จะมีเจ็ต เฮลกาฮงโจ มังกี้คิงครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูวิธีการเล่นมังกี้คิงโหดๆนะครับก็สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะครับแล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเคสของผมนะครับ อัพ skill อะไรบ้างนะครับโอเคใน level 2ครับผมเลือกมาที่คนพิฆาตตัวยงครับคือเพลิงเงาสามารถดูดพลังเงาจากคู่ต่อสู้ได้มากกว่าเดิมอธิบายเพิ่มเติมง่ายๆคือว่าถ้าเกิดเราโจมตีโดนเนี่ยเราจะสามารถดูด Shadow Energy ของคู่ต่อสู้ได้มากขึ้นนั่นเองฮะแต่ถ้าเกิดเลือกมาที่พร้อมสู้เคสสร้างความเสียหายเพิ่มตั้งแต่เริ่มยกจนกว่าจะโดนโจมตีก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอัพมาที่ท่านี้นะครับเวลาเริ่มยกเนี่ยเคสจะโจมตีแรงมากเลยนะฮะก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่าคนที่อัพ skill เนี่ยดาบมันจะเป็นแบบเงาเงาเลื่อมๆสะท้อนแสงสะท้อนแสงอะไรอย่างนี้นะแต่ skill นี้มันจะหมดไปทันทีเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายโดนโจมตีนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดเราเริ่มยกมาปุ๊บเราโดนโจมตีเนี่ย skill นี้จะหายไปเลยนะครับและพอไปถึง level 3ครับก็จะได้ค่าพลังโจมตีที่แรงขึ้นอีก 5% ฮะใน level 4ครับผมเลือกไปที่ตายสนิทครับคือถ้าเกิดคู่ต่อสู้มีพลังชีวิตน้อยกว่า 30% คู่ต่อสู้จะแพ้ทันทีที่โดนโจมตีหนักก็คือว่าเวลาที่เพื่อนๆเห็นว่าศัตรูตายทันทีที่แบบโดนผมโจมตีหนักในเวลาที่พลังเหลือน้อยกว่า 30% น่ะก็คือ skill นี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกมาที่คันศรยักษ์เคสจะได้ความสามารถเงาใหม่และระยะเวลาในร่างเงาจะเพิ่มขึ้นก็คือเป็นท่าเงาที่เหมือนกับเคสมันจะหยิบคันศรอันใหญ่ๆออกมาอันหนึ่งแล้วยิงเป็นระยะไกลนั่นเองนะฮะพอไปถึงใน level 5ครับก็จะได้บวกค่า defense เพิ่มขึ้นอีก 10% นะฮะใน level 6ครับผมเลือกมาที่ Legion จู่โจมคือการโจมตีที่ถูกบล็อกจะสร้างความเสียหายเพิ่มและผลักคู่ต่อสู้ไปไกลอธิบายง่ายๆคือว่าเวลาที่เราโจมตีไปแล้วศัตรูบล็อกอ่ะมันจะมีการคิดค่า chip damage นะฮะคือคนที่กันการโจมตีเนี่ยจะเสียพลังด้วยเล็กน้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดอัพมาที่ skill เนี้ย ก็จะทำให้เวลาที่ศัตรูกันการโจมตีของเราอ่ะจะเสียพลังมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกมาที่กระโดด Legion เคทจะได้ความสามารถเงาใหม่ และระยะเวลาร่างเงาจะเพิ่มขึ้น ซึ่งท่าเงาท่านี้จะเป็นท่าที่กระโดดกระทืบพื้นเหมือนกับของ Iron Cat นั่นเองนะครับ พอไปถึงใน level 7ก็จะได้บวกค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 10%ครับ ใน level 8 ผมเลือกมาที่ปืนพกบิดา คือเมื่อชาร์จครบ 3 ครั้ง หน้าไม้ของเคทจะเปลี่ยนเป็นปืนพก ก็คือว่าการโจมตีระยะไกลอ่ะจากที่แบบเคทมันจะยิงหน้าไม้ไปดอกเดียวอ่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นการยิงปืน 3 นัดซ้อนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกมาที่พลพิฆาตทรหดเพลิงเงาสามารถดูดพลังเงาได้มากกว่าเดิม แม้การโจมตีของเคทจะถูกบล็อก และพอไปถึงใน level 9นะครับก็จะได้บวกค่า defense เพิ่มขึ้นอีก 15%เลยนะฮะเรียกว่าพอมาถึง level 9นี่คือถึกขึ้นเยอะเลยนะฮะใน level 10 ผมเลือกมาที่สู้ไม่ถอยครับคือถ้าพลังชีวิตเหลือไม่ถึง 30% เมื่อเคทโจมตีสำเร็จพลังชีวิตจะฟื้นคืน ก็คือเวลาที่เพื่อนๆเห็นว่าพลังชีวิตผมเหลือน้อยอ่ะแล้วเคทมันโจมตีและดูดพลังอ่ะก็คือ skill นี้เลยนะครับเป็น skill ที่ช่วยชีวิตผมไว้ได้เยอะเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเลือกมาที่พลังเงาตกค้าง เมื่อเคทอยู่ในร่างเงา พลังเงาจะเพิ่มขึ้นเอฟเฟกต์นี้จะทับซ้อนและมีผลต่อเนื่องในยกอื่น และพอไปถึง level 11 นะครับก็จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 5%ฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นมาถึง level 12 เหมือนผมนะครับก็จะได้ค่า defense เพิ่มขึ้นอีก 10%ครับและทั้งหมดนั้นก็คือวิธีการเล่นเคทนะครับก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปแชร์เทคนิคการเล่นตัวละครตัวไหนต่อ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะฮะตัวไหนที่มีคนโหวตเยอะสุดอ่ะผมจะทำให้ต่อหลังจากคลิปนี้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเวลาที่ทางช่องมีคลิปที่มีเนื้อหาโดนๆแบบเนี้ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันไงแหละครับโอเคครับผมและสำหรับช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่ว่า what it did did it a book แปลว่าถ้าอยากเล่น Shadow Arena เก่งๆให้กดติดตามและอย่าลืมเข้ามาชมช่อง Championship Channel บ่อยๆนะครับ